สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาเก็บอัน มาเก็บอันนั้นพามาเบิ่งต้นอันนี้แม่จ้ะ ต้นอัน ผักกูดเบิ่งแหน่ เฮ้ย ผักกูดผัก เฮ้ย แข็งเกเร แต่เวลาเด็ดพลอยดีดี จะแก่แล้ว อ่าพลอยดีดีพี่น้อง อัน มันยังไง เพิ่นว่ามันเป็นยาพะนะท้องอืดท้องเฟ้ออิหยังนี่ล่ะมั้ง นั่นพี่น้องแน่โด่งมันเพิ่นน่ะยุ่งเลย ไม่เอานะคะ นั่นพุ่นน่ะ แก่มันแล้วจ้าเสียดายอยู่ดอก ปีหน้าพุ่นละเขาสิได้เก็บใหม่กันเขาเจ้าบ่ไถถิ่มเด้ พามาย่างเบิ่งซื่อๆชมวิวยามมื้อแลง ชมหมอกชมวิว ต้นอิหยังมางามแต่เป็นตาลักเอาไปไว้บ้าน ว่าที่ข้อยมาเก็บมาก็ได้ เบิ่งคือจั่งหั้นบ่มีอัน อันนั้นเนาะพี่น้องระวังยุงเด้อน้องกิม ยุงหลายคือหยังนี่ อันนี้ต้นบักใหญ่นะ อันนี้ใหญ่เลย ตอนที่เขาเอารถเหยียบนะนึกว่ามันสิบ่ใหญ่เบิ่ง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 มันได้ใหญ่ดูบัดนี้พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ เท่าใดนี่ ปาดเพียงเอิก เพียงเอิกข่อย อืมพี่น้อง มันได้ขึ้นนะมัน กอมันก็ได้ อันนั้นส้มอันนั้นกำลังสิขึ้นโคนแล้วก่อนน่ะ อือ ก็สิขึ้นโคนแล้ว ขึ้นโคนมันสิเก็บหน่อยเก็บหลายก็ตายคือเก่าเด้อจ้ามันบ่จงบ่จงก็ตายคือเก่าคันยอดมันขึ้นโคน แล้วมันก็เกิดต้นไม้โป่งไปเรื่อยๆโป่งออก เป็นเบี้ยน้อยออกไปเรื่อยๆบ่มีวันตายเด้อพี่น้องมีแต่สิแพร่ มันเป็นหญ้าเนาะ สิว่ามันดับแนวสิบ่มีกินอีก ไม่มีทาง คันได้เกิดต้นหนึ่งแล้วมีต้นสองต้นสามต้นสี่ไปแฮ่งแพร่ไวอันนี้ ปีกาย สอง ปีเนี่ย สองปีคือหลังมานี่หลายคักผลออกมาทางหนทางพี่น้อง หลายคือหยังนะอันนั้นนี่ต้นน้อยที่มันเกิดใหม่เห็นบ่ มันได้มีโคนมีเคนอยู่น่ะเห็นบ่ คือนะ เห็นบ่พี่น้อง อ่ะ นี่ต้นนึงออกมาหนทาง บ่ได้ขึ้นโคนอยู่พุ่นอันนึงทางในบ่ได้ขึ้นโคนอยู่จ้า แต่ซุมขึ้นโคนแล้วสิเป็นจั่งซั้นนั่น อีกปีสองปีก็ สามปีก็ตายมั้งเบิ่งทรงบ่จักคือกัน แต่ว่ามันสิให้เบี้ยใหม่เที่ยกอหนึ่งสิออกเทื่อละสามสี่เบี้ยพู้นล่ะพี่น้องบ่ตายง่ายดอก มีแต่สิปลงนั่นล่ะ อื้อต้นน้อยออกมาหนทางพู้นพี่น้องเอ้ย สิว่าหยัง บ่มีทางตายดอกจ้ะต้นอันนี้แผ่คือหยัง อืม อ่ะหมาตื่นข้อย <laughs> พี่น้อง แต่ว่าหอมหอมย่างเข้าในป่ามันก็หอมเด้อพี่น้อง อ๋อนี่อันกอน้อยมันแม่นบ่พี่น้อง เนี่ย แต่ว่าอัน ข้อยอยาก โซนไปปลูกไว้บ้านอยู่เดะใส่กระถางไว้ โอ้กระถางมันต้องเอาตัวใหญ่เนาะมันค่อยเพราะว่ามันแผ่ไวนี่ต้นน้อยอีกต้นหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ขึ้นอีกแล้วเนี่ยแบบเดียวกันเด้เนี่ยนี่ นี่จ้ะ นี่ขึ้นมันใหม่อีกแล้วเนี่ย ต้นมันนี่แผ่ของแต่แผ่แผ่อีกแล้วพุ่น วางเก็บวางอันนั้นบ่มีบ่ขึ้นบางนั้นพี่น้อง สามสี่ต้น หม้องเดียวกันเห็นบ่ แผ่คักแผ่ไว บ่อึดกินดอกพี่น้องคันมันได้เกิดแล้ว หม้องเก่าอั่นข้อยมาเก็บนี่ล่ะเก็บไวไวเก็บ เอาหมดซุต้นนั่นล่ะพี่น้องเบิ่ง สะออนนี่ พู้นน่ะเห็นบ่ หม้องเนินขึ้นไปนี่หม้องข้อยสิหัวซักนะ <laughs> งาม เป็นดงเลย ต้นไม้ใหญ่เขาตัดออก ที่จริงก็มีฮ่มอันนี้มันสิร่มรื่นมากเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งอันนี้ ดอกไม้สีงามบ่จ้า สีม่วงงามเนาะเนี่ย งามคักพี่น้องจ้า งามคักพี่น้องเอ้ย มัน Sao mueang khon ย่างเข้าไปในท่วมหัวพอดีละมัน เตี้ยๆขอดๆซะ ขายหน้าเจ้าของอีกแล้ว อือสะออนนั่นกลุ่มนี้ที่พี่น้องพุ่นน่ะ สูงคักสูงแน่ อือข้อยสะออนต้นมันงามนี่พี่น้อง แถมกิน แซ่บกินหอมขนาดเฮาย่างมาสิก็หอมเด้อพี่น้องหอมคือ กินคือ ข้าวเม่าเฮ็ดแล้วใหม่ๆแล้วก็ ผสมกับกลิ่น อืมกลิ่นหญ้าแหม ข้าวเม่าอ่อนๆน่ะแหม หอมหอม อืมแต่มันหอมกลิ่น ขึ้นมากว่าหั้นอีกอยู่ หอมหลายอยู่พี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งป่าอั่น ผักกูดซื่อๆพี่น้อง ปีหน้าพู้นละปีนี้แก่แล้ว แก่คักแก่แน่แล้ว อันนี้ต้นน้อยมัน มันขึ้นใหม่ ปีนี้ขึ้นปีนไปฮอดทั้งพุ่นพุ่นทั้งเทิงเห็นบ่พี่น้อง นี่ป่าแรก ป่าเทิงนั่นอีกขึ้นอีกเห็นบ่พู้นนั่นเห็นบ่ จ้ะนั่นแหละขึ้นอีกแล้ว นั่นป่าทั้งเทิงน่ะ พี่น้องเห็นบ่ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำหน่อยเด้อจ้า สวัสดีจ้า